ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะฮะทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
ได้มีการประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการรายงานตรงกันนะไม่ว่าจะเป็น AP CNN และก็สำนักข่าวต่างๆทั่วโลกนะครับวันนี้รายงานเนื่องจากว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ขึ้นเวทีที่เมืองเวสต์ปาล์มบีชรัฐฟลอริดาบ้านเกิดนะฮะพร้อมกับประกาศชัยชนะนะครับประกาศชัยชนะเหนือรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสคู่แข่งจากเดโมแครตเสียงเชียร์กระหึ่มเลยนะฮะผู้สนับสนุนมาฟังคำปราศัยของทรัมป์ปราศัยแรกนะฮะยังอันนี้ไม่เป็นประธานาธิบดีแค่ประกาศชัยชนะนะฮะคึกคักกันเลยทีเดียว ชัยชนะครั้งนี้เขาบอกว่าเขาคว้าชัยที่รัฐสวิงสเตทที่นอร์ทแคโรไลนาจอร์เจียแล้วก็เพนซิลเวเนียนะฮะ
We're going to fix our borders.
ทำให้ทรัมป์มีคะแนนตรึงนะฮะนำโด่งอยู่ที่ 267 ขาดอีกแค่
ค่ะ
3 แต่อีกแค่3ไม่ทำไมไม่ลุ้นก็ลาไม่ถึง 270 คู่แข่งนะฮะอย่างแฮร์ริสนะครับโอ้โหตอนนี้ ยังห่างเลยนะฮะตามหลังอยู่ที่ 224
และประเด็นสำคัญก็คือคะแนนใน swing state นะคะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนำอยู่ทุกรัฐคือในนอร์ทแคโรไลนาจอร์เจียแล้วก็เพนซิลเวเนียเนี่ยนะคะทรัมป์เนี่ยเขาชนะไปแล้วเรียบร้อยส่วนอีก4รัฐที่เหลือเนี่ยก็ปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็นำอยู่ทั้ง4รัฐ
ครับสีส
จึงเป็น้
มๆที่เราให้เห็นสีแดงทรัมป์ชนะสีส้มๆนี่คะแนนค่อนข้างจะนำนะฮะก็รอนับเสร็จนะ
ค่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์นะคะจึงประกาศชัยชนะเรียบร้อยแล้วคือแน่นอนว่าใครถึง270ก่อนนะก็เป็นผู้ชนะไปนะคะสำหรับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกนะคะที่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งซ้ำอีกแม้ว่าจะไม่ได้ต่อเนื่องกันนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือได้ว่ามีปมประเด็นวิพากษ์วิจารณ์หลายเรื่อง
ครับ ครับ
คือไม่ได้เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐที่สามารถดำรงตำแหน่ง2สมัยได้แต่ถ้าเทียบกับบุคคลที่เคยมีปมประเด็นวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคดีความก็ถือได้ว่า
ครับ
น่าสนใจเหมือนกันนะคะอายุ 78 ปี
ครับ
นี่เป็นสมัยที่2แล้วนะคะที่เขาเนี่ยจะได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีหากว่าผลการนับคะแนนออกมาอย่างเป็นทางการโดนัลด์ทรัมป์ก็จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 นะคะ
ทีมงานเราแยกย่อยลงไปดูใน7รัฐสวิงสเตทที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเกาะติดกันเพนซิลเวเนียนะครับโอ้โห 50.9 กับ
อืม
48.2 นะฮะดูคะแนนโหวตก็3
ค่ะ
ล้าน 4กับ3 ล้าน 2นะครับนี่นะฮะถัดมามิชิแกนนะฮะ 52.5 อันนี้ก็ค่อนข้างจะห่างนิดนึงนี่ห่างนิดนึงกับ
ค่ะ
45.8 นะครับ ถัดมาวิสคอนซินนะฮะนี่ 51.1 ก็ทรัมป์อีกเหมือนกันแล้วก็แฮร์ริสอยู่ที่
ค่ะ
47.4 นะครับล้าน 6กับล้าน 5 นี่
ค่ะ
นะครับ เนวาดานะฮะ นี่ 51.51 ก็สูสีก็ไม่ได้ห่างมากนะก็ถือว่ายังก้ำกึ่งก้ำกึ่งเลยละ50 กว่ากับ 40 กว่าไปปลายสวิงไปสวิงมานะครับแต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะเนวาดาก็ชนะแล้วก็จอร์เจียก็ชนะแอริโซนาก็ชนะนะฮะ 50.8 กับ 48.3 นะฮะ นอร์ทแคโรไลนา 51.1 แล้วก็ 47.7 ที่ทรัมป์เองก็บอกว่าเนี่ยเพราะผลชัยชนะจากรัฐนี้ด้วยสำคัญเหมือนกันนะครับนี่แหละจึงเป็นที่มาแล้วก็รวมนะฮะโอ้โห
ณตอนนี้ชนะไปแล้ว
สุด
3 รัฐ เหลืออีก 4 รัฐที่คะแนนนำด้วย
ครับ
สำหรับ Swing State นะคะสำหรับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูประวัติของเขาแบบเร็วๆ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเส้นทางการเมืองนั้นก็เริ่มมาจากการเป็นนักธุรกิจนะคะแล้วก็ทำธุรกิจมาหลายอย่างก็มีทั้งประสบความสำเร็จ หรือว่าบางครั้งก็อาจจะมีไม่ได้ประสบความสำเร็จบ้าง แต่ว่าสุดท้ายก็ก้าวเข้ามาเล่นการเมือง เป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยแรกก็คือสมัยปี 2016 นะคะแล้วก็พอมาสมัยปี 2020 แล้วก็แพ้ให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในสมัยนี้ 2024 เขาคือว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 27 นะคะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก มีหลายคนสงสัยว่าอะไรทำให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นสามารถที่จะเอาชนะกัมมาลาแฮร์ริสซึ่งเป็นตัวแทนจากพรรคเดโมแครตแล้วก็เป็นรัฐบาลปัจจุบันของสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็คือริพับลิกันนะคะสำนักข่าว AP เนี่ยไปสำรวจชาวอเมริกันที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ประเด็นสาระสำคัญที่ทรัมป์นั้นชูขึ้นมาเพื่อหาเสียง มีหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจการแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่ชาวสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเผชิญอยู่นะคะ แล้วก็หัวใจสำคัญที่ทรัมป์นั้นหาเสียงก็คือการแก้ปัญหาวิกฤตผู้อพยพ
อืม
ซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นเจอปัญหาวิกฤตผู้อพยพที่โจไบเดนเนี่ยเปิดรับผู้ลี้ภัยเข้ามา จนนำปัญหามาสู่สหรัฐอเมริกา แล้วก็เขามาแย่งงานคนสหรัฐอเมริกานะคะ ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาประกาศเลยว่าถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะ make America great once again คือจะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ แล้วถามว่ากลับมายิ่งใหญ่ยังไง
อืม
1 จะแก้ปัญหาผู้อพยพ และ 2 คืออเมริกาต้องดีที่สุดจะขึ้นกำแพงภาษีสินค้านำเข้าจากจีน 60-100% แล้วก็รวมไปถึงการขึ้นภาษีจากประเทศอื่นๆ 10-20% เพื่อกระตุ้นการสร้างงานแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับสหรัฐอเมริกา แล้วก็ให้คนสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับมาได้ประโยชน์จากการที่เพิ่มการผลิตน้ำมันดิบภายในประเทศให้มากขึ้นแทนพลังงานสะอาดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ลดค่าครองชีพนะคะ ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นหนึ่งในนโยบายที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเอาชนะกามาลาแฮร์ริสไปได้หรือเปล่า
อื ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับตอนที่ทรัมป์ขึ้นประกาศชัยชนะเมื่อช่วง 1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีคำแถลงหรือคำขอบคุณที่พูดกับผู้สนับสนุนและก็ครอบครัวและก็บรรดาคนที่เป็นทีมหาเสียงของทรัมป์ทรัมป์บอกว่า
ค่ะ
ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนที่ช่วยให้เขาคว้าชัยชนะอย่างถล่มทลายเป็นชัยชนะที่สหรัฐไม่เคยเห็นมาก่อนพร้อมประกาศจะทำให้อเมริกันกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง และยังคุยว่าพระเจ้าช่วยให้เขารอดชีวิตจากการถูกความพยายามในการลอบสังหารถ้าจำกันได้นะฮะมือปืนไปซุ่มอยู่บนหลังคาคนข้างล่างก็มาฟังปราศัยหาเสียงอันนี้ก็ดุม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 ขึ้นไปยังก็ไม่มีใครเห็นนะฮะเดชะบุญว่าทรัมป์นะพลิกเอี้ยวตัวแล้วก็หลบไปในนี้แสดงท่าทีว่าต้องขอบคุณพระเจ้านะที่เขาทำให้เขารอดมาได้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้เขากลับมาเป็นประธานาธิบดีเพื่อช่วยอเมริกาให้กลับมาอีกครั้งโอ้โห
ค่ะ
นะฮะยังประกาศนโยบายคร่าวๆอย่างแรกคือจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพนะฮะและจะยกระดับความมั่นคงในแนวชายแดนรวมไปถึงเศรษฐกิจของอเมริกาจะกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งนะฮะและก็ทรัมป์ยังยกย่องอีลอน มัสก์นะครับเศรษฐีเจ้าของเทสลาและก็ SpaceX ว่านี่คืออัจฉริยะนะ
ซึ่
หวาน
งเราก็ทราบกันดีอยู่นะคะว่า เจ้าของเทสลานะคะอีลอน มัสก์เนี่ยก็เชียร์ทรัมป์แบบสุดใจขาดดิ้นนะคะ
ซึ่ง
คือมีนักวิเคราะห์นะคะออกมาวิเคราะห์กันเหมือนกันว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีอาจจะไม่ได้ส่งผลเฉพาะการเมืองในสหรัฐอเมริกาแต่ว่าอาจจะส่งผลต่อการเมืองของโลกใบนี้ด้วยนะคะถ้าเราลองไปไล่เลียงดูไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโอไฮโอของสหรัฐอเมริกานะคะพอลเบคเนี่ยเขาออกมาระบุนะคะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยชาวสหรัฐอเมริกาต้องเลือกระหว่างสถานภาพที่เป็นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เขาใช้คำว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากหน้ามือพลิกเป็นหลังมือคือมันจะเปลี่ยนแล้วก็แตกต่างกันจากสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนเลยนะคะแล้วก็มองว่าโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยมีแนวนโยบายที่คาดเดาได้ยากพอสมควรในขณะที่นักวิจัยหลายแห่งนะคะออกมาคาดการณ์ในทิศทางเดียวกันว่าความปั่นป่วนของโลกใบนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสไปที่สงครามจริงๆ
ครับ ครับ
คือก่อนหน้านี้เราทราบกันดีว่าประเด็นภูมิรัฐศาสตร์โลกมีสงครามเกิดขึ้นหลายจุดรัสเซียยูเครนนะคะอิสราเอลอิหร่านตะวันออกกลางไต้หวันจีนนะคะหรือว่าเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้แต่ว่านักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะคะคือมองว่าสงครามจริงๆเนี่ยอาจจะเบาลงท่าทีของทรัมป์เนี่ยจะเบาลงแต่สิ่งที่จะเพิ่มมากขึ้นก็คือสงครามการค้า
ครับ
ซึ่งทรัมป์เนี่ยประกาศเลยว่าจะขึ้นกำแพงภาษีสินค้าจากจีน 60% คือเขามองว่ารัสเซียเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้หลักของเขา แต่จีนเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้หลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจโลก อาจจะมีแนวโน้มกลับมาปั่นป่วนอีกหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของ IMF นะคะกองทุนการเงินระหว่างประเทศออกมาเตือนนะคะว่าโลกใบนี้ก็มีโอกาสที่อาจจะเกิดสงครามการค้ารอบใหม่ เศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มหดตัวเหมือนกันนะคะ ส่วนบ้านเราค่ะ คุณบุรินทร์อดุลวัฒนะหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็เปิดมุมมองเอาไว้ว่า ถ้าทรัมป์นะคะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ อาจจะทำให้ประเทศไทยแล้วก็อาเซียนได้รับผลกระทบพอสมควร เพราะว่า หนึ่งก็คือดอลลาร์สหรัฐก็จะแข็งตัวขึ้น
อืม
เมื่อดอลลาร์สหรัฐแข็งตัวขึ้น เงินบาทก็จะอ่อนลง แล้วก็อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจไทยก็อาจจะเจอการกีดกันเรื่องของภาษีนำเข้าที่สูงมากขึ้น ก็เลยอาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยตกอยู่ในสถานะที่เปราะบางนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ไม่เกินจริง เพราะวันนี้เงินบาทของเราอ่อนค่าลง เนื่องจากว่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น วันนี้วันเดียวเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาถึง
อื
1.6% ซึ่งการที่เงินบาทอ่อนค่าลงก็ส่งผลต่อราคาทองคำในบ้านเราด้วยนะคะ
ม ครับ
ถ้าไปดูราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยวันนี้ปรับตัวขึ้นมา 400 บาท มีการปรับตัวขึ้นลงทั้งหมด 33 ครั้ง
อืม
หวือหวาสุดๆค่ะ 33 ครั้ง คือจริงๆ ถ้าไปดู Gold Spot นะคะ ราคาทองคำในตลาดโลกวันนี้ปรับตัวลดลงนะคะ เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น แต่พอดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น เงินบาทอ่อนค่าลงก็เลยส่งผลต่อราคาทองคำในบ้านเรานะคะ วันนี้ปิดตลาด 16:55 น.ขึ้นลงไปทั้งหมด 33 ครั้ง ทำให้ราคาทองรูปพรรณวันนี้เนี่ยนะคะ ราคาขายออกก็ไปยืนอยู่เหนือ 44,000 บาทอีกครั้งหนึ่งค่ะ แม่จะเอาเงินจากไหนมาซื้อทองคำดี ขึ้นไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ก็จะอยู่ราคาประมาณ 44,000 หน่อยๆเนี่ยแต่ว่าวันนี้ด้วยความขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงหลายครั้งก็คือติดตามสถานการณ์ความผันผวนจะเป็นอย่างไรนะครับพอนิ่งรู้ว่าทรัมป์แน่นอนแล้วก็ตรึงอยู่ที่ราคานี้แหละนะฮะต้องจับตามองกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ